รัตน์ศรีสุดนะครับ วันนี้ก็มีการสนทนาธรรมกันเล็กน้อยนะครับเรื่องของ สมาธิเรื่องของฌาน เรื่องของ สมาบัติ และก็เรื่องของ วิมุตติ หรือวิโมกข์นะครับ
กราบสาธุเจ้าค่ะ
ซึ่งมีผลเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันแล้วก็เชื่อมโยงกันทั้งระบบ นะถ้าผู้ใด บรรลุถึงธรรมสูงสุด นะครับ ก็จะต้อง สามารถที่จะกล่าวธรรมนี้ได้ นะครับ แค่ปฐมฌานก็กล่าวได้แล้วแต่ว่า ความลึกซึ้ง นะก็จะไปได้ในระดับที่สูงขึ้นนะครับแต่ถึงระดับของปฐมฌานเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย เขาก็มีองค์ธรรมเนี่ยครบหมดแล้ว นะครบหมดแล้ว นะครับเหมือนกับ
กราบสาธุ
สมาธิสมาธิเกิดจากอะไรก็เกิดจากผู้ที่เข้ามาสดับ
เจ้าค่ะ
นะครับมาสดับในธรรมพระองค์ ในธรรมของพระองค์ นะครับที่เข้ามาสู่ระบบสัมมัตนิยามระบบความถูกต้องระบบของสัตบุรุษ นะครับเป็นภูมิของสัตบุรุษ นะครับในโอกาสกตสังยุตได้เปิดประตูให้ธรรม
เจ้าค่ะ
ตามความเป็นจริงตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดนะครับนี่ก็ขอพูดโดยสังเขป นะครับ แล้วก็เข้ามา สำรวมจิต นะครับก็จะเข้าสู่ระบบ นะครับของสมาธิก็จะทำให้ไม่ฟุ้งซ่าน นะครับก็จะมาเรียนรู้ของระบบของนิวรณ์ห้าที่นิวรณ์ห้าเกิดขึ้นมาและจะทำยังไงให้นิวรณ์ห้าสงบไป นะครับ โดยการใช้สภาวะ นะครับจะมาเรียนรู้สภาวะที่เป็นธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม แล้วก็รวมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ นะครับจะมาเรียนรู้อายตนะนอกอายตนะใน นะครับแล้วก็มาเรียนรู้ สายปฏิจจสมุปบาทที่มีสิบสองอาการ นะครับซึ่งเป็นอาการทางจิตล้วนๆนะก็จะเข้าถึงเวทนาสาม นะครับโดยการเพ่ง นะครับเพ่งโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาท
หยุดบาทเจ้าค่ะ
ด้วยองค์ธรรมที่เป็น อินทรีย์ห้า นะครับถ้าอินทรีย์ห้าไม่บริบูรณ์ ไม่รู้จักการทำงานของอินทรีย์ มันก็จะในอินทรีย์ อินทรีย์ก็ไม่แข็งแรง เมื่ออินทรีย์ไม่แข็งแรงก็ไม่มาเป็นผู้เพ่งแล้วก็สมาธิก็จะไม่แข็งแรงไปด้วยแล้วต้องมีสมาธิแล้วถึงมีฌานได้สมาธิก่อนแล้วถึงได้ฌาน เมื่อได้ฌานแล้วถึงจะเข้าสู่ระบบสมาบัติ
เจ้าค่ะ สมาบัติเจ้าค่ะ
เมื่อได้สมาบัติเข้าสู่ วิโมกข์นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าสู่สมาธิตั้งแต่เริ่ม โดยความเป็นจริงตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีแปด ครับสมาธิของพระองค์ก็จึงเป็น สมาธิที่เริ่ม ที่จะปราศจากราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะ โสกาลังเล นะครับนิวรณ์ห้าตรงนี้ ตัณหาที่คอยกระซิบ นะครับความประมาทความกลัวความตื่นเต้นความอยากความเพลิน แต่ตรงเนี้ย เมื่อมีสมาธิจะทำให้สิ่งเหล่านี้เบาบางลงเรื่อยๆเบาบางลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดสภาวะที่เป็นฌาน เกิดสภาวะที่เป็นฌาน
เจ้าค่ะ
องค์ฌานก็จะทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อท่านมีสมาธินะครับสมาธิก็รวมสำรวมจิตอยู่ที่ปลายจมูกอยู่ที่เสาเกิดเสาหลัก นะครับเพราะฉะนั้นที่เสาเกิดเสาหลักที่ปลายจมูกจึงประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาของวิมุตติอยู่ตรงนี้ จนถึงวิมุตติญาณทัศนะ อาสวะกิเลสทั้งหมดอยู่ตรงนี้
ครับสาธุ
กุศลธรรมอกุศลธรรมอยู่ตรงนี้ องค์โพธิปัจจยธรรมสามเจ็ดอยู่ตรงนี้หมด นะครับเพราะฉะนั้น ใครปฏิบัติไปถึงตรงไหนก็อยู่ตรงนี้หมดโดยระบบพระองค์ ถ้าใครไม่ได้อยู่ตรงนี้ ลอยหน้าลอยตา นะครับไม่ได้สำรวม อินทรีย์ ไม่ได้สำรวม สภาวะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ก็ไม่สามารถที่จะ เพ่งฌานได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสมาธิมีกำลังแล้วถึงจะรวมกันขึ้นมานะครับเหมือนกับเจโตสมาธิ
เจ้าค่ะ
เจโตสัมผัส
สม
นะครับเจโตวิมุตติ
เจโตสมาถะ
เจโตสมถะอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
คือสภาวะเขาจะต้องถึงกันหมด ฌานก็เช่นกัน นะครับฌานก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีองค์สมาธิก็จะเกิดองค์ฌานถ้าถูกต้องนะจะต้องถูกต้องเนื่องจากธรรมจะต้องไหลไปสู่ธรรม
เจ้าค่ะ
ถ้าท่านไม่มีธรรมไหลไปสู่ธรรมก็แสดงว่าไม่ใช่ธรรมพระองค์ แต่ท่านก็ต้องมารู้จัก นิวรณ์ห้า ในการเดินมรรค
เจ้าค่ะ
ต้องมารู้จักวิตก ในความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์วิตกไม่ใช่กิเลสแต่วิตกเป็นองค์ที่เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับท่านอาจารย์
ประกอบด้วย
เป็นสภาวะของความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์
เจ้าค่ะประกอบด้วยเวทนา ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเจ้าค่ะเวทนาสัญญาวิตก ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเจ้าค่ะ
เพราะนั้น ก็ต้องมาทราบชัดตามที่พระองค์ทรงตรัส
ทราบชัดรู้ชัด
เมื่อมีองค์ ที่เป็นอนุสาสนีเป็นหาซึ่งเป็นความอัศจรรย์ในจิตมันก็จะถ่ายทอดมาถึงพระสาวกที่มีการเดินมรรคถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องจะไม่เกิดแบบนี้นะครับ ไม่มีทางเกิดเลยเพราะนั้นการรวมสมาธิทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้เกิดสภาวะ อาจจะต้องอาจจะต้องมีผู้นำจิตหรือสัตบุรุษหรือพระองค์มาเปิดประตูไม่ทำก่อน ไม่อย่างนั้นจะไม่มีอนุสาสนีปฏิหารนี้เด็ดขาด
เจ้าค่ะ
นะครับเมื่อเกิดสภาวะตรงนี้แล้วเนี่ย ในความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์เข้าสู่พระสาวกแล้วเนี่ยก็ต้องมาทราบชัดรู้ชัด ในองค์สัมปชัญญะ
สัมปชัญญะ
ไม่ใช่ให้ไปรู้จากองค์สติก่อน ต้องรู้จักองค์สัมปชัญญะก่อนแล้วถึงจะเกิดองค์สติ
สัมปชัญญะ
นะครับองค์สติที่เป็นองค์สติปัฏฐานสี่นั่นคือองค์อมตะธรรม นะครับต้องมาทราบชัดรู้ชัดในองค์สัมปชัญญะองค์สัมปชัญญะประกอบด้วยอะไรบ้างครับท่านอาจารย์มีบทรั
เจ้าค่ะองค์สัมปชัญญะก็ต้องประกอบด้วยองค์ที่ทราบชัดรู้ชัดในเวทนาวิตกแล้วก็ องค์ปัญญาเจ้าค่ะ
และองค์ปัญญาประกอบด้วยอะไรบ้าง
องค์ปัญญาประกอบด้วยองค์สัมมาทิฏฐิ และองค์สัมมาสังกัปปะเจ้าค่ะที่ได้มาจากผู้นำจิตหรือสัตบุรุษเจ้าค่ะ
ดูคนนี้ก็จะทำงานลงเมื่อทราบชัด เวทนาจะปรากฏเมื่อทราบชัดเวทนาจะตั้งอยู่เมื่อท่านทราบชัดเวทนาจะ ดับไป
ดับไปเจ้าค่ะ
ทราบชัดอะไร ทราบชัดอะไรครับท่านอาจารย์
ทราบชัดรู้ชัด
ท่านอาจารย์
ทราบชัดรู้ชัดตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดเจ้าค่ะ
ทราบชัดอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านมีนะการเดินมรรค ที่จะมาทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเหตุเกิดแห่งรูป
เจ้าค่ะ
นะครับความดับแห่งรูป นะครับปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งรูปคุณแห่งรูปโทษแห่งรูป
รู้ถึงรูป
ทำไมต้องรู้เรื่องรูป เพราะอะไรอ่ะท่านอาจารย์
ต้องรู้เรื่องรูป
ใช่ไหมที่พระองค์ทรงตรัสทำไมต้องรู้เรื่องรูป
รูป
ใช่ไหมเพราะรูปประกอบด้วยอะไร
มหาภูตรูปเจ้าค่ะ
ที่พระองค์ทรง รูปสี่
ใช่เจ้าค่ะก็ชัด
ซึ่งมีจิตตั้งมโนบ้างอย่างบ้างที่พระองค์ทรงตรัสไว้
ด้วยเจ้าค่ะ
นั่นก็คือความเก่าใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะนั้นต้องมารู้เรื่องของกรรมเก่าก่อนพอรู้จักกรรมเก่าแล้วก็พระองค์จึงให้เข้าไป ทราบชัดรู้ชัดแล้วก็ดับ รูปนั้นเสีย ใช่ไหมซึ่งเป็นอันดับแรกเลย
เจ้าค่ะ
รูปใช่ไหมเมื่อดับรูปแล้ว กรรมเก่าก็จะได้จบกันง่ายๆเพราะนั้นเขาก็จะเหลืออะไรเหลือหน้า
น้ำ
นะรูปต้องถูกดับก่อนเพราะรูปเป็นกรรมเก่า
เจ้าค่ะ
นะครับรูปเป็นกรรมเก่าก็จะต้องถูกดับ โดยไม่มีเหลือ เมื่อดับแล้วถึงจะเข้าสู่ระบบของวิมุตติคือผู้คงที่ นะผู้คงที่เพราะนั้นจึงจึงเข้าสู่ระบบรู้แล้วก็จะ ดับให้หมด ซึ่งมีอุบายเครื่องสลัดออกด้วยรูป แต่ในขณะเดียวกันในรูปนั้นก็ต้องมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ถูกดับไปด้วย
สัญญาสังขาร เจ้าค่ะ
ก็ถูกดับไปด้วยในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่หมด เนื่องจากในมหาปุรูปสี่หลังจากดับไปแล้วยังมีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าประกอบด้วยรูปและนาม
เจ้าค่ะ
ก็ยังมีนามอยู่ ใช่ไหมครับขันธ์ห้ามีรูปส่วนหนึ่ง จิตบ้างมโนบ้างอย่างบ้างยังเหลือนามไง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเหลือนามก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
เวทนาสัญ ญา
ในส่วนของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นะครับซึ่งขันธ์ห้าที่เหลืออยู่ก็ยังจะมีในส่วนของ กรรมใหม่ ซึ่งเป็น กรรมใหม่ที่พระองค์ทรงสรรซึ่งมีความยินดีความเพลินความพอใจ ก็คือนันทิ นะที่ยังมีอยู่ ครับที่มีความเพลินมหาศาลพระองค์ก็ต้องให้ดับต่อ เพราะฉะนั้นการดับของพระองค์จึงเป็นนิโรธในยะที่หนึ่งนิโรธในยะที่สองและนิโรธในยะที่สาม เช็คของอีกแล้วของสัญญาเวทนาวิตกเป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์แต่ ในสัญญาเวทนาที่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนั้นเป็นของฌานฤาษี
อ๋อ
อันนั้นเป็นของฌานฤาษีถึงจะดับได้ เข้าใจไหมครับ
เจ้าค่ะ
อ่าเราต้องเข้าใจแบบนี้นะอ่านั่นเป็นฌานฤาษีอยู่ในระบบฌานฤาษี จึงดับได้สังขารปรุงแต่งดับได้ เพราะฉะนั้นก็จะดับไปพร้อมๆกันเนื่องจากเขาเป็นฌานฤาษี แต่ในสภาวะของขันธ์ห้ารูปนามที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ย นี่เป็นฌานฤาษีหมดเลยนะ
เจ้าค่ะ
เราจะซ้ำซ้อนกันกับความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ กับ สัมปชัญญะ จะซ้ำซ้อนกันชื่อเหมือนกัน เพราะเขาอยู่ที่เดียวกันแต่เป็นสัจจสัญญาเลยแห่งพระองค์เห็นไหมไม่งั้นจะมีคำว่าสัจจะสัญญาอาละเอียดแห่งพระองค์ได้ยังไง ใช่ไหมแต่มีสัญญาอยู่
ครับสาธุ
อยู่ในองค์ธรรม ซึ่งเป็นสัญญาฌานฤาษีซึ่งอยู่ด้วยกันแยกกันไม่ออก
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแต่เวทนา เป็นเวทนาที่เป็นเวทนาสาม แต่ถ้าเป็นเวทนาฌานฤาษี เขาก็มีแต่สุข แล้วก็ มีทุกข์เพื่อให้สู้กัน แต่อทุกขมสุขเขาไม่มีอุเบกขาเขาก็ไม่มี
อืม
ถูกไหม
เจ้าค่ะ
ให้เข้าใจตรงนี้ยัง
เจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นในฌานฤาษีเขาชอบสุขเป็นหลัก ทุกข์เขาแทบจะไม่สนใจเลยแต่ถ้าใครจะมาสู้กันมา ก็เป็นสมาธิข่มจิตทุกข์ก็อยู่ไปจนกระทั่งหมดหายไปบุ๊บหายไปเลย อทุกขมสุขเขาก็ไม่รู้จักที่จะไปดับตรงนี้ฌานฤาษีดับไม่ได้ เห็นไหมจนเข้าอุเบกขาอุเบกขาฌานฤาษีก็ดับไม่ได้ไม่รู้จัก เห็นไหมครับ
เจ้าค่ะ กราบสาธุ
รูปเวทนาสัญญา สามองค์ธรรมรู้จักแล้วนะ
เจ้าค่ะ
เห็นไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารสังขารคือ ปรุงแต่งก็คือมากับอะไร มาจากสภาวะ ที่มีการปรุงเมื่อสัญญาชาลือสีออกมา ปรุงไปอนาคต แล้วก็ไปหยิบอดีตขึ้นมา เวลามากับใครมากับวิตก ที่ที่ให้ดับนี่ไง ใช่ไหมไม่ได้ดับองค์วิตกนะ องค์เป็นอนุสาสนีเป็นอาหารองค์วิตกไปดับได้ไง คือองค์วิตกไปเอามาลากออกมา เพื่อให้เขาติดตึกวิตกวิจาร เพราะอยู่ข้างในเป็นอนุสัย นอนเนื่องในกมลสันดาน จึงลากออกมา องค์ส่งออกมาเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้เดินมรรคดับ พอเข้าใจไหมครับท่านอาจารย์แบบนี้
กราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุนะครับ เพราะฉะนั้นธรรมของพระองค์จึงเป็นธรรมที่แยก รายละเอียดไว้ยิบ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  ทำเข้ามาเดินมรรค จะเข้าใจถ้ายังไม่เดินนักและยังไม่ได้รู้ธรรมตามที่ ครูบาอาจารย์แสดง บอกสอน ก็จะงงไป แล้วก็จะจับแพะชนแกะมั่วไปหมดเลย ซึ่งไม่เป็นไปตามอาการทางจิตโดยอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเพ่งฌานมันถึงเพ่งกันผิด เพ่งกันไม่เกิดประโยชน์ เห็นไหมครับเพราะความเข้าใจผิดเนื่องจากอะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือองค์ปัญญา แต่เมื่อรับมาทีแล้วถูกต้องแล้วก็จะได้องค์สัมมาทิฏฐิ เพราะตั้งถูกต้องเข้าใจถูกต้อง สัมมาสังกัปปะก็ดับถูกต้องอยู่ที่บริเวณใบหน้าทำงานทั้งสององค์จึงเป็นองค์ปัญญา ขาดองค์ใดองค์หนึ่งเป็นมิจฉาทันทีไม่เป็น สัมมาแล้วนะแทนที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ
อืม
มิจฉาสังกัปปะทันที เราเข้าใจไหมครับท่านอาจารย์
กราบสาธุเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
ไม่งั้นจะเพ่งผิดเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเพ่งโดยความเป็นโลกุตตรมรรคเห็นไหมผมใช้คำว่าโลกุตตรมรรค เพ่งโดยความเป็นโลกุตตรมรรคต้องเข้าใจในมรรคที่เป็นโลกุตตระคือธรรมพระองค์ไงถ้าไปเข้าใจในธรรมอื่นธรรมจารุติก็ไม่ใช่โลกุตตระ มรรค ซึ่งเป็นมรรควิธีที่กำลังเดินอยู่ ผู้ที่เดินมรรคนั้นเป็นอริยมรรค ปุถุชนเดินมรรคไม่ได้ เข้าใจโลกุตตระมรรคไหม ท่านอาจารย์นี่คือสภาวะ
เข้าใจ
แล้วถึงจะเป็นโลกุตระผลว่าในเรื่องสุญญตาเห็นไหมเวลาบรรลุเป็นสุญญตาหมด
เจ้าค่ะ
ว่าในเรื่องสุญญตาบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงไม่มีอะไรเข้าไปแทรกได้เพราะในนั้น ไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เห็นไหมเข้าสู่สภาวะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไป
ค่ะ
เป็นธรรมดา นั่นคือลมดับ
เจ้าค่ะ
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสภาวะที่เป็นการที่เข้าไปเพ่ง จึงเป็นสภาวะที่ผลของโลกุตมะเข้าสู่โลกุตมะจึงเป็นสมาบัติ
เป็นสมาบัติ
นะครับจึงเป็นสมาบัติ ขอเหตุนี้ องค์สมาบัติได้มาจากไหนได้มาจากการเดินมรรค ได้มาจากการเดินมรรคเข้าไปสู่ฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สาม ฌานที่สี่จะซ้อนกันหมด เพราะนั้นพูดกล่าวโดยย่อ ก็คือองค์ฌานที่หนึ่งก็คืองานในเบื้องต้น เรียกว่าอุเบกขาปราโมทย์ นะครับนี่กล่าวโดยย่อ นะครับงานในเบื้องต้นอุเบกขาปราโมทย์งานในท่ามกลาง ก็คือฌานที่สองฌานที่สาม ครับในฌานที่สองฌานที่สาม ก็จะมีอะไร ก็จะมีสภาวะที่พงตัด จิตแท้จิตดั้งเดิมแล้วก็มาเป็นอะไรจิตอ่อนเป็นการงานแล้วก็จิตแท้จิตดั้งเดิม
จิตแท้จิตดั้งเดิมเจ้าค่ะ
เหตุอันไหนแน่ครับ
อ่าถ้าเป็นอุเบกถ้าเป็นนัยยะที่สองก็จะเป็นจิตแท้จิตดั้งเดิมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในองค์จิตแท้จิตดั้งเดิมต้องปราศจากกิเลส ใช่ไหมอยู่ในธรรมญาณ ปราศจากกิเลสถ้ายังมีกิเลสอยู่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่สภาวะของจิตแท้จิตดั้งเดิมได้เพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้ดับวิตกวิจารไงฌานที่สอง วิตกวิจารต้องหมดไปเนื่องจากอะไร ในวิตกวิจารพระองค์ได้ไปเอากิเลสออกมาให้เพื่อให้เกิดวิตกวิจารมากมายมหาศาล จึงดับวิตกวิจารกิเลสก็ออกมาไม่ได้แล้ว แล้วก็ฌานฤาษี ที่เข้ามามารจิตที่เข้ามาจิตตกภวังค์ที่เข้ามาพระองค์ก็ให้ดับให้หมด เนี่ยพระองค์จึงตรัสว่าอะไรในฌานที่สาม ละทุกข์ละทุกข์ละอวิชชาละโทมนัส
โทมนัสเจ้าค่ะ
ในการก่อนได้ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขนะ ในการก่อนได้คือเข้าไปในองค์สมาบัติในฌานที่สาม แล้วไปสัมผัส เพราะอะไรเพราะในการก่อนได้คืออุเบกขานี่ไง ละสุขละทุกข์ละวิชาละโทมนัสอะไรครับ
มีเอ่อก็ทรงอยู่กับอุเบกขาเจ้าชั้นที่สามนะเจ้าค่ะ
อาจารย์
มีสัมปชัญญะ
เข้าไปสู่ฌานที่สี่
เจ้าค่ะ เข้าสู่ฌานที่สี่ก็มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์
อ่าสาธุเพราะในฌานที่สี่พระองค์ตรัสว่าอะไร
ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์ ดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุ
ก่อนก่อน
เจ้าค่ะ
ก่อนก่อนได้ไงเข้าใจยังก่อนก่อนได้คือเวลาเข้าไปสู่ฌานที่สี่ก็คือในฌานที่สามเขาทำให้เสร็จหมดแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถูกไหมเขาทำให้เสร็จหมดแล้วก่อนก่อนได้ไง
เจ้าค่ะอยู่ในฌานที่สามเรียบร้อยแล้ว
จับโทมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้มีอุเบกขามีอุเบกขาเป็นเหตุให้
สติบริสุทธิ์
สติบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นองค์ที่สี่คือจตุตถฌานแค่นำเอาอุเบกขาไปให้บริสุทธิ์ทำให้บริสุทธิ์เท่านั้นเอง แต่จริงๆองค์ที่สามเนี่ยเข้าไปสัมผัสอุเบกขาแล้วเข้าไปสู่ฌานที่สี่แล้ว ใช่ไหมไปสัมผัสในองค์ของวิมุตติแล้วแล้ววิมุตติเนี่ยเขาเกิดตั้งแต่องค์ที่หนึ่งหรือยังปฐมฌาน
เกิดแล้วเจ้าค่ะ
คือวิโมกข์เขาเกิดแล้วองค์ที่สองเกิดยัง
เกิดแล้วเจ้าค่ะ
เกิด ใช่ไหมองค์ที่สามก็คือฌานที่สามเกิดหรือยัง
เกิดเกิดด้วยเหมือนกันแล้วเจ้าค่ะ
อ่าเกิดด้วยเหมือนกันเพราะนั้นพระสูตรที่ส่งให้เมื่อเช้า จึงเป็นพระสูตรที่ เข้าไปสู่ระบบเพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่านิโรธที่เข้าไปถูกต้องวิมุตติ ดูพระสูตรเมื่อเช้าอย่างท่านอาจารย์
ดูแล้วเจ้าค่ะ
อ่าพระสูตรเมื่อเช้านี้ดูแล้วเข้าใจไหม
ขอกลับไปดู
นิโรธ ที่ถูกต้องวิมุตติเพราะความดับแห่งกาย กรรมวจีกรรมมโนกรรมเราเรียกว่าความดับแห่งกรรม นี่คือลำดับไงเพราะฉะนั้นในฌานที่สามเขาเข้าไปถูกต้องพอถูกต้องแล้วเขาถึงจะออกมาไปสัมผัสตรงนั้นก่อนแล้วออกมาแล้วถึงจะมาเขียนอธิบายตามธรรมที่ท่านใช้สภาวะกันนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้านิโรธในยะที่สามก็คืองามในที่สุด จึงสัมผัสกายทิพย์ เจอพระองค์พระองค์จึงถ่ายทอดระบบให้กับ ผู้เดินมรรคผู้เดินมรรคบรรลุตูม กลายเป็นองค์วิโมกข์
เจ้าค่ะ
ก็คือเห็นไหมครับได้รับการถ่ายทอดกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมมาจึงละทิ้งละทิ้งละทิ้งความเป็นสักยะ ความเป็นกตปมาสความเป็น เป็นอะไรอย่างครับ
วิจิกิจ
พระโสดาบัติผล
วิจิกิจฉาเจ้าค่ะ
ถูกต้อง และจนกระทั่งมาทิ้ง ทำให้เบาบางในราคะโทสะโมหะ จนในที่สุดมาละราคะโทสะโมหะจนในที่สุดมาดับราคะโทสะโมหะ
เจ้าค่ะ ดับ เจ้าค่ะ
ครับนี่คือวิมุตติ องค์แปด เพราะฉะนั้นก็มาศึกษาต่อในวิมุตติองค์ที่เก้าวิมุตติองค์ที่สิบ คือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุอนุปาทิเสสนิพพานธาตุและเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในระบบที่เรียกว่าความไม่มี
อนุปาทิเสสานิพพานธาตุ
ก็คือโอกันกตะสัง เห็นไหมครับ นั่นคือสภาวะ ที่เชื่อมต่อกัน
ครับสาธุ
เพราะนั้นผลของสภาวะที่เดินมรรค จึงมีอานุภาพมาก จะมาทำลอยหน้าลอยตาฉับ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 ไปวันๆไม่ได้ ต้องอยู่ในระบบหมด ไม่งั้นผลก็ไม่เกิด นะครับพอเข้าใจไหมครับท่านอาจารย์วิมุตติ อาจารย์อาจารย์วิบุญรัตน์ศรีสุข
กับสาธุเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
นั้นนิโรธจะต้องถูกต้องวิมุตติเห็นไหมนิโรธระยะที่หนึ่งนิโรธระยะสองนิโรธระยะองค์ที่ถูกต้องก็คือนิโรธองค์ที่สาม แต่ที่ไปโดนก็คือต้องโดนหนึ่งสองไปด้วยเพราะเขาซ้อนกันอยู่
เจ้าค่ะ
สมาธิซ้อนสมาธิฌานซ้อนฌานสมาบัติซ้อนสมาบัติ วิโมกข์ซ้อนวิโมกข์ก็คือวิโมกข์
ซ้อนวิโมกข์
แม้เขาจะซ้อนกันหมดชั้นหนึ่งซ้อนชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อยู่ด้วยกันหมด
เจ้าค่ะ
พอขึ้นไปอากาสานัญจาเขาก็ซ้อนกันเพราะเขามีรูปสัญญากับอรูปสัญญา อากาสานัญจานะวิญญาณกินจานะเนวสัญญานาสัญญาจนถึงสัญญาเวโรธพระองค์จึงตรัสในสัญญาเวโรธว่าเป็น สัญญาเวทนิโรธสมาบัติ ทำไมไม่เป็นสัญญาเวทนิโรธวิมุตติ
สมาธิ อืม
นะเป็นสมาบัติเห็นไหมเพราะอะไรเพราะเข้าไปสัมผัสไปถูกต้องแล้วเขาก็เข้าสู่ระบบเหมือนกับท่านได้รับเรียนจบปริญญาแล้ว แต่ยังไม่ได้รับปริญญา สมาบัติก็คือเข้าไปสัมผัสเข้าไปถูกต้อง วิมุตติวิโมกข์หมดแล้ว แต่ออกมาสามารถเขียนอธิบายตามธรรมเพราะอะไรเพราะท่านเขียนอธิบายตามธรรมถ้าท่านบอกว่าท่านอยู่ฌานสี่ท่านมีตัวตนท่านจะเขียนเข้าไปได้ยังไง
เจ้าค่ะ
ในฌานที่สี่ ในความไม่มีทั้งหมดในลมอัสสะปัสสะสะดับ ถ้าท่านบอกว่าท่านอยู่ฌานสี่ ต้องอยู่ฌานสามถูกไหม
ต้องถอยออกมาก่อนนี้เจ้าค่ะ
ต้องถอยมาก่อนต้องถอยมาก่อนถ้าไม่ถอยเราจะได้ไงก็ต้องถอยออกมาถอยแล้วถึงจะรู้เรื่องก็ตรงที่ท่านอยู่ข้างในพระองค์ทรงสอนให้ เห็นไหมครับ พักก่อนนะท่าน